ก่อนจะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้หนูด้วยนะคะ
そばに来て崩れゆく抑制、僕を怖がらない。
แล้วก็เสร็จแล้วครับผม ชีโร่ทู แบบฉบับขี้เกียจนะ คือผมจะไม่ลงเงานะ ผมจะให้น้องผมไประบายสีเล่น รูปเนี้ย เอาให้น้องยำว่างั้น มันก็ไม่ได้สวยนะ เดี๋ยวผมขึ้นแบบให้ ปุ๊บ ขึ้นเรียบร้อย นั่นแหละครับ ก็ที่ผมวาด ที่ผมขีดเส้นไว้ก็คือว่ามันรูปมันเท่านี้ เราผมไม่สามารถวาดไปต่อได้ แล้วหัวนี่คือแบบผมวาดเสริม วาดต่อ มันก็ดูไม่สวยนะ นี่แหละครับ แล้วก็ในอนาคตผมก็จะซื้อขาตั้งกล้องอะ คือแบบผมก็จะถ่ายไปด้วย วาดไปด้วย คือผมแบบถ่ายยังไงถ่ายรูปวาดแล้วก็ถ่ายรูปคือแบบมันลำบากเกินไง มันก็ดูคลิปมันก็ดูจะไม่สนุกเท่าไหร่ ผมจะถ่ายแล้วก็วาดแล้วก็เร่งเร็วอะไรประมาณนี้